บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ ส่วนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะคะแอมจะเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมดสิบสองชุดด้วยกันนะคะชุดที่หนึ่งถึงชุดที่สิบสองนะคะจัดให้ในราคาที่สามร้อยยี่สิบบาทสามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะหนึ่งชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมดห้าต้นค่ะและสำหรับนะคะชุดที่สิบเอ็ดและสิบสองนะคะแอมจัดเป็นชุดพิเศษให้นะคะหน้าไม้ในชุดสิบเอ็ดและสิบสองนะคะจะมีทั้งหมดหกต้นนะคะจัดมาให้ในราคาที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะชุดพิเศษจะมีอะไรบ้างนะคะอย่าเพิ่งหนีแอมไปไหนนะคะมารับชมหน้าไม้พิเศษใน อี พี นี้ก่อนค่ะหน้าไม้สวยสุดคุ้มเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าจริงๆค่ะและคลิปนี้นะคะแอมถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนถ่ายทำช่วงเย็นนะคะเราจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนั่นเอง จัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องนะคะจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้เช่นเดิมค่ะ สำหรับช่องทางนะคะติดต่อเนาะในการสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะเบอร์นี้สามารถโทรและแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมนะจ๊ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะแอมจะมี Facebook นะคะใช้ชื่อ Facebook ว่าบ้านนะบอนสีค่ะลูกค้านะคะสะดวกช่องทางไหนก็สั่งซื้อช่องทางนั้นได้เลยนะคะแต่สำหรับนะคะในการล็อกชุดที่เร็วที่สุดนั่นคือการโทรค่ะเพราะส่วนมากนะคะแม่ค้าหลังจากที่อัปเดตคลิปเสร็จแล้วแม่ค้าก็จะทำงานค่ะบางครั้งอาจจะอาจจะแบบว่าอ่านแชทช้าไปนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะเอาละค่ะชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมนะคะไม้สวยๆใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนี้กันเลยค่ะ สำหรับหน้าไม้ในชุดที่หนึ่งนะคะต้นแรกที่แอมจัดให้นะคะต้นนี้มีชื่อว่าเทพใส่รุ้งนะคะจะมีความป้ายนะคะช่วงกาบนะต้นนี้คือสวยมากนะคะน่าสะสมนะคะแล้วก็นะคะไม้ป้ายที่แอมจัดให้อีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้คือนางรักสดเทวีนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอค่ะหนึ่งกระถางมีสองต้นจัดให้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าศิรานักปราชญ์นะคะจะออกโทนสีชมพูบานเย็นนะคะโทนนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะจะเป็นโทนแผลงนะคะซึ่งเขาจะไม่ด่างชมพูนะจ๊ะแล้วก็จัดไม้เก่านะคะให้อีกหนึ่งรายการค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าไนมันปืนยาวนะคะความสูงนะคะอยู่ที่ประมาณสิบหกเซนแล้วค่ะไซส์นี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะแล้วก็รายการสุดท้ายนะคะเป็นลูกไม้กาบค่ะรหัส เค ห้า รหัส เอ ห้า นะคะแอมเคยแบ่งปันออกไปแล้วค่ะเป็นบอนกาบทนออกสีแดงนะคะต้นนี้สวยนะคะเกาะกาบสวยนะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้งห้ารายการในชุดที่หนึ่งด้วยค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่สองนะคะต้นแรกที่แอมจัดให้นะคะต้นนี้มีชื่อว่าเมืองเกาะเกร็ดค่ะขึ้นลายมาสวยมากค่ะนะคะความสูงอยู่ประมาณสิบห้าเซนแล้วนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้เลยนะลายสวยมากค่ะเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะคะและรายการต่อมานะคะไม้ป้ายที่แอมจัดให้นะคะแอมจัดนะคะ ชายชนค่ะชายชนเป็นแบบฟอร์มเกาะนะคะหนึ่งกระถางมีสองต้นนะคะมีป้ายแดงไปด้วยค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพระยาอนุชิตค่ะจัดอยู่ในตับ คุณช้างขุนแผนนั่นเองนะคะจัดไม้เก่าไปให้นะจ๊ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสีเทพารักษ์นะคะเป็นไม้โชว์เม็ดสวยมากค่ะต้นนี้นะแล้วก็จัดโทนดำให้อีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้มีชื่อว่าสุรพลนะคะไม้สายดำสายเข้มๆจ้านะคะชุดนี้ได้ไปถึงสองต้นเลยนะคะฝากหน้าไม้นะคะสวยๆทั้งห้ารายการในชุดที่สองนี้ไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่สามนะคะต้นแรกที่แอมจัดให้นะคะต้นนี้มีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะคะด่างกระจายสวยมากนะคะต้นนี้นะมีเชื้อด่างที่สวยงามนะคะแล้วก็รายการต่อมานะคะเป็นไม้ด่างอีกเช่นกันนะคะศิลาหุ้มทองหน้าเทพค่ะต้นนี้หน้าเทพนะคะด่างลายสวยมากนะคะนี่เลยน่าเก็บน่าสะสมนะคะลายนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแล้วก็จัดบอนกราบไปให้ถึงสองชนิดค่ะต้นนี้มีชื่อว่าหลักชัยนะคะโตไปสวยมากค่ะนะคะสวยจริงๆค่ะต้นนี้นะแล้วก็รายการนี้เหมือนกันนะคะต้นนี้เป็นบอนกราบนะคะโทนสีเข้มๆนะคะโทนสีเขาสวยมากน่าเก็บนะคะมีชื่อว่าปิ่นกินนารีนั่นเองนะคะตัวนี้จะออกโทนเขียวชั้นในเขาจะออกเข้มหน่อยนะคะนี่เลยเป็นโทนสีเข้มๆสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ดีเลยนะแล้วก็จัดไม้เก่าให้อีกหนึ่งรายการค่ะตอนนี้มีชื่อว่านกเล็กรัตนจักรนะจ๊ะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้งห้ารายการในชุดที่สามไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่ห้านะคะชุดนี้จัดบอนกราบให้ทุกต้นเลยนะคะต้นแรกนะคะที่แอมนำมาแบ่งปันนะคะเทพสายรุ้งหนึ่งต้นนะคะต้นนี้นะคะหลวงปู่สิทธิ์นะคะลายสวยมากค่ะหนึ่งต้นนะคะแล้วก็นะคะเป็นลูกไม้รหัส เอ ห้า อีกหนึ่งต้นนะคะส่วนต้นนี้เป็นบอนกราบนะคะมีชื่อว่าพญานคราชหนึ่งต้นค่ะและก็รายการสุดท้ายนะคะต้นนี้มีชื่อว่าราศีพฤษภนะคะเมื่อวันเสาร์ที่สิบแปดพฤศจิกายนนะคะเราได้นำราศีพฤษภนะคะไปประกวดด้วยเนาะคว้ารางวัลนะคะชนะเลิศอันดับที่หนึ่งแล้วก็ชนะเลิศอันดับที่สองค่ะไปลงสนามสองต้นนะคะได้ที่หนึ่งและที่สองทั้งสองต้นเลยนะคะราศีพฤษภนะคะน้องเป็นบอนกราบที่โทนสีสวยนะคะแข็งแรงนะคะฟอร์มใบนะคะทิ้งใบยากนะคะน่าสะสมค่ะนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ฝากนะคะหน้าไม้สวยๆนะคะทั้งห้ารายการในชุดที่ห้าไว้ด้วยค่ะต่อกันที่รายการชุดที่หกนะคะต้นแรกนะคะที่แอมหยิบมาแนะนำค่ะจัดปินกินรีนะคะโทนสีสวยๆให้หนึ่งกระถางค่ะความสูงอยู่ประมาณสิบเซนนะคะสวยมากค่ะโทนสีนี้นะคะแล้วก็ต้นที่สองนะคะแอมจัดเทพอักษระนะคะด่างลายเทพๆให้หนึ่งรายการเลยนะคะแล้วก็ต้นนี้ค่ะเป็นบอนกาบนะคะลูกไม้นะรหัส เอ ห้า นะคะโทนกาบสวยมากนะคะกาบดีนะต้นนี้นะคะแบ่งให้หนึ่งกระถางค่ะแล้วก็นะคะลูกไม้กาบนะคะอันนี้เป็นลูกไม้กาบนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะกาบประมาณนี้ค่ะนะคะสวยนะเขาจะเด่นเรื่องงานเม็ดนะคะสำหรับลูกไม้กาบต้นนี้นะคะแล้วก็นะคะต้นนี้เป็นไม้เก่าค่ะมีชื่อว่าฤาษีมงคลนะคะกาบสวยค่ะนะคะไม้เก่าน่าสะสมที่สำคัญนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะสำหรับหน้าไม้ในชุดที่หกนะคะไม้กาบนะคะลักษณะนะแต่ละต้นนะคะเขาก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะคะน่าสะสมค่ะฝากหน้าไม้นะคะสวยๆในชุดที่หกไว้ด้วยค่ะต่อกันที่ไม้รายการชุดที่เจ็ดนะคะชุดนี้นะคะต้นแรกที่แอมหยิบมาแนะนำค่ะต้นนี้มีชื่อว่านารีบุรพานะคะพื้นเขียวป้ายชมพูนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นไม้ด่างเปรอะที่สวยมากออกโทนเข้มๆนะคะมีความนะคะด่างน้ำตาลนะคะต้นนี้โตไปสวยมากค่ะมีชื่อว่าปัทมราชนะคะปัทมราชนะคะน้องเป็นไม้สายเข้มที่สวยมากๆค่ะนะคะถือว่าคืนกำไรให้ลูกค้าค่ะนำมาจัดชุดนะคะอยู่ในชุดที่เจ็ดนะจ๊ะมีมาอย่างละชุดนะคะจะไม่จัดสำรองนะคะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่ใหญ่ค่ะเป็นไม้ฟอร์มกอค่ะหนึ่งกระถางมีสองต้นเดี๋ยวแอมดึงใบเบี้ยนี้ทิ้งก่อนนะหนึ่งกระถางมีสองต้นนะคะหลวงปู่ใหญ่โทนสีชมพูแบบนี้เลยนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามณีเมืองนนท์นะคะลักษณะเขาจะเป็นใบกลมนะคะซึ่งจะเป็นมณีเมืองนนท์แผลงไม่ออกด่างชมพูนะคะโทนสีเขายังสวยอยู่นะคะไปคู่กับไม้เม็ดต้นนี้ค่ะมีชื่อว่านะคะมนต์สวรรค์นะคะลูกค้ารับไปแล้วลองไปจับสองต้นนี้นะคะปลูกรวมกันลงกระถางแปดนิ้วนะคะโทนสีสวยดีนะเหมาะที่จะนำไปจัดไม้ฟอร์มกอแฟนตาซีกันนะคะค่ะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆนะคะทั้งห้ารายการในชุดที่เจ็ดไว้ด้วยจ้ามาต่อกันที่ชุดที่แปดนะคะชุดนี้สุดคุ้มมากค่ะจะได้ไม้ด่างไม้ป้ายไปถึงสามต้นเลยนะคะมีอะไรบ้างแนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะเขาจะออกป้ายเขียวไอ้ป้ายแดงนะคะแดงเลือดหมูนะคะต้นนี้สวยมากนะคะป้ายครบทุกใบนะมีชื่อว่าเทเวศนฤมิตนะคะแล้วก็นะคะจัดไม้ป้ายต้นนี้ไปให้ด้วยนะคะฟอร์มสวยแล้วนะความสูงเขาจะอยู่ประมาณสิบสี่เซนนะคะต้นนี้มีชื่อว่ารัตนสินนะคะป้ายแดงทุกใบเลยนะคะน่าเก็บค่ะและยังไม่พอนะคะให้ไม้ฟอร์มก่อต้นนี้ไปด้วยค่ะมีชื่อว่าเพชรราชานะคะมีความด่างกระจายนะคะด่างเหลืองสวยมากค่ะเป็นไม้ฟอร์มก่อนะคะแล้วก็นะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพันดาวจัดไปให้หนึ่งรายการนะคะต้นสุดท้ายในชุดนี้นะคะแอมจัดไนมันปืนยาวไปให้อีกหนึ่งรายการนะคะความสูงอยู่ประมาณสิบห้าเซนแล้วนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วทำฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอแบบนี้นะคะ ลองไปจัดลงแบบนี้นะ เพชรราชากับไนมันปืนยาวนะคะ ลองไปจัดรวมกันนะคะ ลงกระถางสิบนิ้วก็ได้ค่ะ เพราะว่าต้นน้องสูงแล้วนะคะค่ะนะคะ ฝากหน้าไม้นะคะ สวยๆนะคะ ในชุดที่แปดไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่เก้านะคะ ต้นแรกที่แอมแบ่งปันนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าหลวงปู่ทิมนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ทศกัณฐ์ฟอร์มกอหนึ่งกระถางมีสองต้นนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นลูกเมืองอุดรนะคะ โทนสีนะคะก็ออกประมาณนี้ค่ะ เป็นไม้ชมเม็ดนะคะแล้วก็นะคะไม้ป้ายที่แอมจัดให้ค่ะ เจ้าสาวค่ะ ชุดนี้จะไม่มีจัดสำรองให้นะคะ แล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะที่แอมนำมาแบ่งปันต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะ ด่างลายสวยเช่นกันนะคะ ฝากนะคะหน้าไม้สวยๆสุดคุ้มในชุดที่เก้าไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่สิบนะคะ ต้นแรกที่หยิบมาแนะนำค่ะ จัดชายชนให้หนึ่งต้นนะคะ ป้ายแดงสวยๆค่ะ แล้วก็รายการนี้ค่ะเป็นไม้ใบไผ่นะคะ โทนสีสวยมีชื่อว่าอ่างศิลานะคะแล้วก็มาให้ไม้ต้นนี้ไปด้วยค่ะ เริ่มสร้างหัวแล้วนะ มีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะ ความสูงอยู่เกือบยี่สิบเซนแล้วนะคะ รากเดินมาแบบยาวแบบนี้เลยนะคะ เริ่มสร้างหัวแล้วค่ะ ต้นนี้นะคะ สามารถนะคะปรับสภาพเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจัดอยู่ในตับนะคะ รามเกียรติ์ค่ะ มีชื่อว่านางมนโทนะคะ โทนสีสวยๆหวานๆนะคะเรายังไม่พอค่ะ จัดไม้ฟอร์มก่อต้นนี้ให้ด้วยนะคะ มีชื่อว่าหยกกำมะหยี่นะคะ โตไปสวยมากค่ะ กัดสีออกดำนะคะ แรกๆยืนพื้นสีเขียวนะคะ แต่โตไปนะเขานะคะเขาจะพื้นสีเขาจะคล้ายๆสีกระดูกเลยนะ จะออกโทนดำทั้งใบเลยนะ สวยมากค่ะ ที่สำคัญนะ เป็นไม้ฟอร์มกออีกต่างหากค่ะนะคะ แอมมีมาแบ่งปันนะคะ หนึ่งกระถางนะ จัดให้นะคะ อยู่ในชุดที่สิบเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ชุดนี้สวยคุ้มน่าเก็บมากค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่สิบเอ็ดค่ะ ชุดสิบเอ็ดนี้นะคะ จะจัดให้เป็นหน้าไม้พิเศษนะคะ เป็นชุดพิเศษนะ จัดให้ในราคาที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แอมขอที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะ สามารถนะคะได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ ขอคนที่พร้อมรับนะคะอ่ะมีอะไรบ้างต้นนี้นะคะ ต้นแรกนะ มีชื่อว่าสีเลิกงามนะคะ ต้นเดียวก็คุ้มแล้วค่ะ แล้วก็จัดบอนใบไผ่ไปให้ด้วยค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าขวัญสิรินะคะ เป็นใบไผ่โทนสีชมพูนะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็นะคะ จัดลูกไม้ต้นนี้ไปให้ด้วยค่ะ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ออกโทนเปรอะๆนะคะ เป็นไม้ใบหอกนะคะ โทนสีสวยนะ แล้วก็นะคะจัดด่างต้นนี้ไปให้ด้วยนะคะ มีชื่อว่านะคะ หนวดมังกรนะคะ น้องเป็นบอนใบหอกด่างนะคะ สวยนะคะ ต้นนี้นะ สวยมากน่าเก็บค่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ จัดมณีล้อมเพชรด่างสวยๆ ด่างชมพูเข้มๆให้อีกหนึ่งรายการค่ะ มาต่อกันที่กระถางสุดท้ายค่ะ กระถางสุดท้ายนะคะ เศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะ เศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะ โทนสีเข้มๆสวยมากค่ะนะคะฝากนะคะ ชุดพิเศษนะ ชุดที่สิบเอ็ด แน่นราคาที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท จัดส่งฟรี วันนี้มีมาแบ่งปันหนึ่งชุดค่ะ มาต่อกันที่ชุดพิเศษนะคะในชุดที่สิบสองค่ะได้อะไรไปบ้างค่ะแนะนำลูกไม้ต้นนี้ก่อนนะคะเป็นลูกไม้นะคะใบหอกโทนสีเข้มนะคะจัดให้หนึ่งรายการนะคะใบเบี้ยอยู่ครบนะคะฟอร์มใบดกหน้าเก็บนะคะต้นนี้นะนี่เลยนะคะโทนสีเข้มๆนะคะและยังไม่พอนะคะจัดลูกไม้ใบหอกต้นนี้ไปให้ด้วยนะคะต้นนี้โตไปสวยเช่นกันนะคะน้องเป็นลูกไม้นะคะส่วนใบไผ่ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าขวัญสิรินะคะจะออกโทนสีชมพูบานเย็นนะคะสวยมากค่ะชุดนี้ก็ได้ใบหอกใบไผ่ไปถึงสามต้นเลยนะคะแล้วก็นะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะด่างลายสวยมากนะคะจัดให้หนึ่งต้นค่ะและยังไม่พอค่ะมาคันที่ต้นนี้นะคะพิเศษมากค่ะแอมจัดลูกเพชรบุรีนะคะไปให้หนึ่งรายการนะคะต้นนี้นะทำยากมากค่ะส่วนมากจะหลุดไปแบบนี้นะคะแต่วันนี้นะคะคัดลายสวยๆนะคะมาแบ่งปันนะคะอยากจะให้ลูกค้านะคะได้เก็บหน้าไม้สวยๆนะแล้วก็ต้นนี้นะคะรายการสุดท้ายนะคะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะด่างลายสวยมากนะคะเศรษฐีพันล้านหน้าปกติเขาจะออกด่างขาวนะคะแต่ต้นนี้คือออกด่างแดงนะคะก็เลยเรียกว่าเป็นเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้งหกรายการในชุดที่สิบสองนะคะจัดให้ในราคาที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีหน้าไม้นี้สวยราคานี้ถือว่าคุ้มมากค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะคะจัดเป็นไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึงสิบสองชุดด้วยกันนะคะแจ้งรายละเอียดกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะชุดที่หนึ่งถึงชุดที่สิบนะคะจัดให้ในราคาที่สามร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีสั่งได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะและชุดพิเศษนะคะชุดที่สิบเอ็ดและสิบสองนะคะจัดให้ในราคาที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะชุดพิเศษมีมาเพียงแค่สองชุดเท่านั้นนะคะหน้าไม้แต่ละชุดนะคะส่วนมากแอมจะไม่จัดสำรองให้นะคะเพราะว่าแต่ละรายการนะคะหน้าไม้เขาจะไม่ซ้ำกันนะคะลองค่อยๆรับชมกันอีกรอบเนาะสำหรับช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะเป็นมือใหม่เป็นลูกค้าใหม่ๆนะคะเพิ่งเข้ามารับชมการแบ่งปันบอนสีจากทางสวนเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสวนเราไว้ด้วยนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะคะไม้สวยๆราคาดีๆที่ทางสวนเรานำมาแบ่งปันกันในทุกๆครั้งค่ะช่วงท้ายคลิปนะคะขอให้ลูกค้านะคะมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับแอมสวนบ้านนะบอนสีสวัสดีจ้า